สำหรับวิทยากรที่เรา มาพบกับลูกๆในวันนี้นะครับท่านแรก ร้อยเอกสุริยนต์ทองสุขนะครับ ตอนนี้ได้เลย จ่าสิบเอก Waiyavit Mahamitr นะครับ แล้วก็ มีพ่อเลี้ยงอีกคนหนึ่งซึ่งก็ช่วยนะครับลงมาสอนลูกๆด้วยในวันนี้นะ พ่อเลี้ยงคำลน นะครับ แล้วยังมีพี่ ณัฐภูมินะครับพี่สุนทรมาช่วยดูแลลูกๆน้องๆในวันนี้ด้วย
ครับ ลูกๆหลับตาอีกครั้งนะครับ แล้วก็ไม่ดูเพื่อนๆด้วยนะครับ หลับตาแล้วลองจินตนาการว่า ตอนนี้ พ่อเราได้มานั่งข้างหน้าเราแล้ว หลับตาเท่านั้นนะครับลูกๆถึงจะเห็นนะครับ ลองนึกถึงใบหน้าพ่อไว้ดีนะครับ ถึงแม้ว่าท่านจะมีชีวิตอยู่หรือไม่มีชีวิตก็ตามนะครับ ดูซิว่าพ่อเราแก่มากแค่ไหนแล้ว เลย พ่อรักเราขนาดไหน พ่อรักลูกทุกวัน เคยได้ยินไหมลูก ขับรถระวังนะลูก ข้ามถนนระวังนะลูก ลูกเหนื่อยไหมลูกหิวไหมลูก ล้วนเป็นคำบอกลูกตลอดเวลา แต่ที่ผ่านมามีคนปิดหูปิดตาเรามองไม่เห็น ด้วยการดัง3 ครั้งนะครับ ขอให้ลูก พูดตามครูดังนะครับเราจะขอโทษพ่อดัง3 ครั้ง พ่อลูกขอโทษ พูดครับ พ่อ ลูกขอโทษ พ่อ ลูกขอโทษ หลับตา ต้องคอยป้อนนมลูกคืน 8 ครั้งหรือ10 ครั้ง ลูกเจ็บไข้ได้ป่วยแม่ไม่ได้พักผ่อน ต้องอดหลับอดนอนไม่สบายมากกว่าลูก แม่รักลูกขนาดไหน แม่บอกรักเราทุกวัน เคยได้ยินไหมลูก ลูกอยากกลับบ้านเกิดเป็นลูกแม่เป็นห่วง ลูกอยากจะกินอะไรบ้างนะลูก ลูกอยากจะได้อะไร ถ้าแม่ไม่มีเงิน แม่จะยืมเขาให้ลูก ขอให้ลูกมีความสุข แม่ทำได้ทั้งนั้น